สร้างรายได้งามครับแปรรูปปลีกล้วยมาดูครับว่าเขาแปรรูปไปทำอะไรครับนี่ผมอยู่กับพี่นุชนะครับนี่ปึ๊บขั้นตอนแรกพี่นุชสอนเลยไหมครับ
ค่ะ
อาชีพพลิกชีวิตเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พอพี่นุชรับซื้อพี่นุชก็จะเอามาทำไงต่อครับ
ก็มา เอามาหั่นเงี้ยค่ะ
หั่นเอามาดูการหั่นมาดูครับเดี๋ยวพี่นุชสอนการหั่นเลยหั่นปึ๊บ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 เอาไปทำอะไรส้มตำอ่ะพี่นุชไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ <laughs> ไม่ใช่
นี่ครับ
<chuckles>
อาชีพพลิกชีวิตนะครับหั่นกี่ตลบครับ
ก็ถ้าถ้า ถ้าเกิดว่าหัวใหญ่เกินก็จะต้องแบ่ง
คือยังไงนี่คือหั่นสี่
มันติด ใช่
อันนี้คือถือว่าหัวใหญ่
หัวใหญ่มาก
ก็ต้องหั่นแบบเนี้ย
ค่ะ หั่นสี่ แบ่งสี่
สี่อัน
ใช่
อ่ะแล้วลองดูแบบหัวเล็กหัวเล็กแบ่งกี่อัน
อันนี้หัว หัว หัวเล็ก
นี่ก็สอนแบบละเอียดเลยนะ
ค่ะ หัวเล็กแค่สองอัน
จึ๊บจึ๊บนี่หัวเล็กก็แบ่งอย่างนี้เป็นสองอัน
ค่ะ
เราใช้ตรงไหนครับพี่นุชครับ
ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยค่ะ ทั้ง
คือทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่ ใช่ แบบนี้ทั้งหมดเลย
เอ้าจริงเหรอ
ใช่ พอค่ะ
เป็นกล้วยดิบนะ
ค่ะ
แล้วก็นำมา
หั่น
หั่นแบบนี้อันนี้คือใช้ดิบๆอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ ใช่ใช้ดิบ
แล้วเราถ้าใช้กล้วยสุกได้ไหมครับ
ไม่ได้ มันจะเละ โทษนะคะ อันนี้มีนะ
มีเละๆเราจะทำไง
นี่ไงก็คือไม่เอา เพราะว่า
เละๆคือขัดทิ้งเลย
ใช่ เพราะว่านี่มันสุกมันงอมแล้วบางทีเราก็ติดมือไปบ้าง
อ๋อ ติดมือเนี่ยไม่เอาเลยแสดงว่าจะเอากล้วยมาขายพี่นุชก็ต้องเป็นกล้วยที่
ใช่ค่ะ กล้วยดิบ
ดิบๆแข็งๆกล้วยไม่สวยอะ
ใช่ กล้วยไม่สวย <chuckles>
เอามาเลยที่นี่ให้แม่ค้าสวยคนเดียวขั้นตอนต่อมาทำไงครับพี่นุชครับใครเข้ามาหัวใจหนึ่งดวงนะครับบอกทีว่าคุณดูจากจังหวัดอะไรแล้วคุณคิดว่าเขาแปรรูปแบบนี้เอาไปทำอะไรสามารถแปรรูปแบบนี้แล้วมาขายพี่นุชได้หรือว่าเอาเป็นปีมาขายเลยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ได้ สดก็ได้
สดก็ได้ขั้นตอนยังไงพี่นุชบรรยายเลยผมก็ไม่รู้นะ
เออ ให้ดูภาพแล้วกันเนาะ
อ่ะให้ดูภาพไม่บอกด้วย
ไม่พูด
อ่าโอเค
ให้ดูภาพ
พี่นุชจะไม่พูดเรื่องนี้พี่นุชจะไม่พูด
ใช่
ไม่พูดนะแต่ชูให้ดูชูเสร็จแล้วก็ใส่ลงไป
พูดได้ไหม
พูดได้ครับ
แถวนี้เขาจะไม่ ไม่ค่อยมีใครทำอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันเสียเวลามันเบา ต้องคนใจรักจริงๆบอกตรง
อ๋อ หมายหมายถึงว่าเขาเอามาขายเป็นสดๆมีไหม
ไม่มีอ่ะ
ก็ไม่มีเหมือนกัน
เขาก็บอกว่าถูกๆเอามาทำอะไร <chuckles> เขาก็ไม่มานะเหมือนเราอ่ะ
อ๋อ
เข้าใจป่ะ คือถ้าคนไม่ขยันมานะจริงๆ ให้ค่า คนให้ค่าไม่เหมือนกัน เรามองเห็น อุ้ยใบมะขามเขาร่วงทิ้ง แต่เราให้ค่าสิ่งนั้นน่ะ มันอยู่ที่คน ว่าคนจะให้ค่าอันไหน
ไอ้คำว่าพลิกชีวิตของคนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปขายของแพงนะมันเริ่มจากสุขภาพเราเองมันเริ่มจากสิ่งที่เราชอบแล้วมันเริ่มจากว่าขึ้นอยู่กับคนให้ค่าจริงๆอ่ะพี่เอิร์ธสดชื่นไม่ได้อะอย่างเช่นผักตบชวาทุกคนมองอยู่ในลำคลองเขานำมาแปรรูปส่งญี่ปุ่น
ใช่ถูก อืม
สร้างรายได้งามมากๆต้นสโหน่เข้ามาทำเป็นดอกไม้อะครับ
ค่ะ อืม สวย
ส่งหลักล้านพี่ก็เพิ่งดู
ค่ะ
เนี่ยแล้วเนี่ยตากก็จะได้สิบ ยี่สิบบาทสามสิบบาทแต่ว่า
ให้ค่า
มานะ
ใช่ เราให้ค่ามานะ
ของทุกอย่างมีคุณค่าขึ้นอยู่กับใครจะมองเห็นคุณค่า
ถูก ใช่ แล้วก็อดทน
คือ
วิริยะอดทน
เหมือน วิริยะอดทนเหมือนเราเก็บ
ค่ะ
เล็กผสมน้อย
ใช่ค่ะ
ยิ่งไม่มีคนทำ
เราเนี่ยต้อง
ฉันต้องทำเพราะใครจะใครจะทำฉันทำเองอย่างเงี้ยนะ
ใช่ <chuckles> ใช่ พี่แบกเองตัดเองเกี่ยวเอง
พี่ถึงที่พี่ถึงบอกว่าพี่ทำได้ทุกอย่าง
ถูก ไม่งั้นพี่สั่งงานลูกน้องไม่ได้ทำต้องทำทุกอย่าง
แสดงว่าเริ่มจากเล็กจริงๆสูตรจริงๆไม่มีตังค์เลย
ใช่ ไม่มีตังค์เลย ไม่มีตังค์เลยเลย ให้พี่น้องช่วย ต้องบอกว่าเราต้องเป็นคนดีด้วย
อืม
ถ้าเราไม่ดีใครก็ไม่สนับสนุน
อืม
แล้วเราก็ต้องตั้งใจทำ แล้วต้องทำให้สำเร็จ
อืม
ถ้าใครทำแล้วล้มเหลวล้มเหลว
ครับ
ใครก็ไม่อยากช่วย
หมายถึงเราต้องทำพิสูจน์ตัวเองให้เห็นก่อน
เพราะ ใช่ว่าเราเป็นคนทำจริงขนาดไหน
อันนี้เรียกว่าความน่าเชื่อถือไหม
ใช่ถูก
เนาะ
ใช่ แล้วเรามีสัจจะในคำพูดของถูกค่ะ
พูดจริงทำจริง อืม
ไม่งั้นใครก็ไม่เชื่อถือเรา
เก็บเล็กผสมน้อย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ไม่ไม่ได้สนใจเรื่องเรื่องเรื่องว่าจะได้เท่าไหร่ ขอหลักร้อย หลักสิบได้เอาหมด
มันแล้วเราเก็บเอา
รวมเอา
โอ้โห
จนมีถึงทุกวันนี้ไง เพราะเรารู้จักใช้ เราเราเราไม่ทำอะไรที่แบบเกินตัว
ตบมืออ่ะ อ่า
เราต้องค่อยๆค่อยๆเล็กทีละเล็กทีละน้อย เหมือนปลวก
ฮะเหมือนพวกยังไง
เหมือนปลวกก็ค่อยโต ค่อยๆสร้างตัวให้มันให้มัน
ตัวมันก็ติ๋วเดียว
ใช่ เราค่อยสร้างปลวกไปสูงสูงใหญ่เห็นปะมันใหญ่เลยเห็นปะ
อืม
เวลามันใหญ่มันใหญ่เลยนะ
ใหญ่สักพักคนเอาพระถามสี่มา
อ่า <chuckles> ไปตากเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาคัด
อย่างนี้คือตากกี่วันนะครับ
ประมาณห้าวัน
โอ้ยคือเอาแบบแห้งกริบเลยคัดยังไงครับพี่นุชครับ
ใช่ฮะ ก็เราก็จะมาดูว่ามันมีเศษ
อันนี้คือคัดไม่เอา
อันนี้ก็ไม่เอา
อ๋อคือ
ดีดดีดออกมันชิ้นใหญ่
จะเอาเฉพาะชิ้นที่เป็น
เล็กๆเนี่ย
เล็กๆแบบนี้
ใช่ เนี่ย ถ้าแห้งแล้วมันจะกรอบแบบนี้ค่ะ
คือคือห้าวันจนกรอบเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้คือพร้อมส่งพร้อมจำหน่ายคือแบบนี้เหรอแล้วกลิ่นมันหอมเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หอมมาก
มันเป็นคือแบบนี้คือเขาเรียกอาชีพอะไรอะครับเอาไปทำอะไรอะครับ
อันนี้ไปเหมือนเราไปแปรรูป
แปรรูป
ตดมาแปรรูปเป็นแห้ง
เป็นตากแห้ง
ตากแห้ง
แล้วคือมีคน
มารับอีกที
มารับอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเราเอาอะไรไปตากแห้งได้บ้างครับ
ก็หลายอย่าง
เช่น
ก็มีพวกไผ่ขมิ้นว่านชักมดลูก
ไผ่ขมิ้นว่านชักมดลูก
กะเพรา
ฮะ
กะเพรา
กะเพรา
มีกะเพราด้วย ปลูกผัก
เริ่มต้นจากปลูกอะไรนะครับ
ปลูกผัก ปลูกผักพวกกะเพรา โหระพา ผักชี มะเขือ
ราคาดีไหมเนี่ย บอกบอกได้ไหม
ก็หลักหลัก หลักสิบ
โลเหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวทำก่อน
<chuckles> ไม่ได้กำไร
แล้วมัน
ไม่ได้กำไรอะไรเยอะ
ไม่ได้กำไรเยอะนะเราต้องไปทำแบบทำยากนะตากห้าวันเลยนะ
ค่ะ ใช่ ห้าวัน
โลเหรอโลเท่าไหร่หลักสิบเหรอ
ใช่ <chuckles>
แล้วทำไมแบบมันพลิกได้ขนาดนั้นหรือว่าจำนวน
จำนวนเยอะ รวนหลักตัน
อ๋อ
เป็นหลักตัน
ถ้าเขาเอาเขาไม่เอาเป็นโล
ใช่
เอาเป็นตัน
ใช่
เอาเป็นหลายตันไอ้คำว่าพลิกเลยก็คือว่าทำแบบเวลาเขาสั่งดีเขาสั่งแบบ
ถูก ใช่ เยอะๆ
เอ
มันถึงได้กำไรน้อยแต่ว่าจำนวนมาก
อ กำไรน้อยจำนวนมาก
ใช่เนี้ยมันก็เลย
คุณมาดูใบกะเพรานะตากเดี๋ยวให้พี่นุชสอนก่อนตากกะเพราวิธีการทำทำไงครับ
อืม เนี่ยก็คือเขาก็จะรูดใบให้เหลือให้เหลือให้เหลือแต่ไอเนี้ยก้านเนี่ยอ่า
อืมให้เลยแต่การ
แล้วก็อันเนี้ยไปตาก
ไปตาก
ไปตากสักสองสามแดดแล้วมันก็จะแห้งแบบเนี้ยค่ะอันนี้
อ่า อ่า มันไม่น่าจะทำง่ายนะ
เออยากแต่ว่ามันจำนวนเยอะไงอืม
คือว่าโอ้โหจมูก กลิ่นอ่ะ
หอมไหม
มันหอมมาก
อืม
หอมมากโอ้โหหอมจริงเนาะ
อันนี้เรื่องจริงนะเนี่ยไม่ได้โกหกเลย
ทั้งหมดนี้จะได้กี่พันเดียวเนี่ย
<laughs> เต็มรถอะเต็มรถ
เขาซื้อที่กี่ตัน
เขาซื้ออันนี้บางทีงวดที่แล้วส่งไปสามสี่ร้อยนะสามสี่ร้อยแล้วแต่คนซื้อแต่ว่าเขาซื้อซื้อเยอะ
สามสี่ร้อยโล ซื้อหลากหลาย
ใช่ซื้อเยอะอะไร
อันนี้คือตะไคร้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หอมมากอันนี้โลเท่าไหร่ครับ
อันนี้ หลักสิบหมดเลยอ่ะไม่ได้ว่าถูก
แสดงว่าอาชีพนี้ต้องเน้นเน้นเขาเรียกว่า
ถูก
เน้นปริมาณ
ปริมาณ <laughs> ใช่
เน้นปริมาณ มีอะไรอีกมีอะไรอีกเราจะดูให้หมด
ใช่
นี่คือ งงฮะอันนี้เริ่มงงแล้วพี่นุชอันนี้คืออะไรครับ
ไม้ฝางค่ะ
ไม้ฝางที่ว่ามันจะเอาไปหุงข้าวแล้วมันแดง
บำรุง ไม่ใช่บำรุงเลือดมะแวงค่ะอันนี้เป็น
มะแวงนะมะแวงต้น
ต้น ค่ะ
เอามาจาก
ก็ มาตากแห้งอันนี้ที่ที่ทางบ้านปลูกเอง
อ๋ออันนี้ตัวไฮไลท์ของพี่ไฮไลท์ยังไงครับ
ปลูกเองอันนี้ ใช่ตัวเด่นก็คือปลูกเองขายเอง
ปลูกเองขายเองราคาดีไหมครับ
ค่ะ ก็ช่วงนี้ได้อยู่
ได้อยู่
ใช่ค่ะ
อันนี้หลักสิบเหมือนไหม
หลักร้อย
อ๋อ
<laughs>
รู้แล้วมันมีตัวแบบเขาคือมันจะมีบางตัวที่เป็นทำราคาได้อย่างเช่นมะแหวง
ใช่
พอได้กินน้ำกระเจี๊ยบของพี่นุชทำให้นะครับ อืม
อืม
ชื่นใจจังเลยพี่นุช
ทำเองกระเจี๊ยบพุทราจีนแต่นี่อันนี้
แต่กล้องยิ้มเลย
อันนี้ก็คือ
เอาพี่นุช
ก็ไฮไลท์เหมือนกัน
ไฮไลท์คือ
เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นอาชีพขายสมุนไพรน้ำสมุนไพร
อ๋อ
แล้วก็มีสูตรมีสูตรพอเลือดกำเดาออก ตลอดทุกวันเลย
อ้าว แล้ว
ก็มาต้มไปนี้กินสองปี
มันเกี่ยวอะไรกับกับดาว
ก็ไอตัวเนี้ยมันจะทำให้เส้นเลือดเราไม่เปราะมันจะไปล้างหลอดเลือดเราให้สะอาด
อ้าวผสมอะไรบ้างอะ
ก็มีกระเจี๊ยบพุทราจีนคิดอย่างแค่นั้นแหละ
กระเจี๊ยบแล้วก็พุทราจีนสองอย่าง
กระ เออแล้วน้ำตาลสองอย่างอันนี้
แล้วก็ต้มกับน้ำตาลไป
ใช่ใช่
เหรออันนี้คือกับตัวเลย
แต่ก็ตัวเอง
อ่ะแล้วแต่ก่อนพี่ทำขายด้วยไหม
เมื่อก่อนทำขายขายอัญชันน้ำอัญชันอ่าน้ำกระเจี๊ยบพุทราจีนน้ำลังจืด
อืม อร่อย
เอ่อแล้วก็มีน้ำกระชาย
อ่า
โอ้มีต้องหลายสูตรที่ที่ที่ชอบที่ชอบอะนะแล้วก็
ชอบด้านสุขภาพหรือว่าไงเพราะว่า
ใช่ถูกค่ะ เราสุขภาพไม่ดีตอนนั้นเราน้ำเหลืองไม่ดี
น้ำเหลืองไม่ดี
ก็ก็มากินอัญชัน เพราะว่ามี
กินยังไงอัญชันน้ำเหลืองไม่ดี
ก็เอาเอาน้ำต้มน้ำมันแล้วก็มาดื่มคือเอาอัญชันแล้วก็ต้มน้ำชงชงเหมือนกินกาแฟก็ได้ตอนเช้าทุกวันอ่ะกินกินแล้วเพราะนั้นมันก็ทำให้ระบบน้ำเหลืองดีเป็นน้ำเหลืองคืออัญชันนี่ทำให้น้ำน้ำเหลืองแห้ง
อ๋อ
ฟังอาจารย์มาในวิทยุเมื่อก่อนไม่มีโทรศัพท์
เอาฟังจากวิทยุเลย
ฟังในวิทยุใช่ฟังมาห้าหกปีฟังแล้วก็มากินมากิน
อืม
พืชผักพืชผักให้มันเป็นยา แล้วเราก็เลย
อ๋ออาหารเป็นยาอย่างนี้
ใช่ใช่แล้วเราก็เลยพลิกตัวเองเลยแล้วเราก็กินเปลี่ยนการกินทุกอย่างตั้งแต่อายุสามสิบสอง
อ่า อ่า
ตอนนี้ห้าสิบสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งแต่สมุนไพรเนี่ยใครอยากจะใช้ต้องศึกษาให้ดีก่อนถึง
ถูก
สรรพคุณใช่บางคนมีโรคประจำตัวใช้ไม่ได้ก่อนใช้ให้ศึกษาก่อนคำว่าพลิกชีวิตของเขานี่จริงๆมันน่าจะพลิกตั้งแต่
ถูกใช่ใช่
พลิกของการเรื่องของสุขภาพเลยคือใบอะไรครับ
ถูก ใบขู่
เฮ้ยคู่ผมทำไมอะ
ใบคู่
เดี๋ยวผมกลัวนะ คู่คู่ยังไงครับ อันนี้คือ
ขมิ้น
อ๋อ
ขมิ้นนี่ลูกค้าสั่งเขา
เอาไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาไปทำลูกประคบ
ประคบเหมือนว่า
เขาคือไม่ต้องละเอียดมากไงทำอะไรก็ขอให้ได้ง่ายๆทำอะไรก็ขอให้แบบได้แบบมหัศจรรย์
ครับ โอ้
นะคะ
นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับพี่นุชครับ
ค่ะนิชดาสมุนไพรก็มีสมุนไพรหลากหลายนะคะใบมะขามกระเจี๊ยบพุทราจีนนะคะก็มีขิงมีข่ามีตะไคร้นะคะแล้วก็หลากหลายนะคะมะตูมแล้วก็มีปีแห้งกล้วยดิบนะคะนิชดาสมุนไพรค่ะ
อำเภอ
อำเภอเมือง
จังหวัด
นครปฐมค่ะ
เบอร์โทรครับ
ศูนย์ เก้า สอง หก หก เก้า สี่ สี่ หนึ่ง สี่ค่ะ
ย้ำอีกครั้งครับ เอากระดาษปากกามาจดพี่นุชพูดช้าๆชัดๆครับ
ศูนย์ เก้า สอง หก หก เก้า สี่ สี่ หนึ่ง สี่ค่ะ
ส่งความสดชื่นจากนครปฐมครับขอให้ทุกคนสดชื่น